นี่นี่เออ
ใช้อันอันมีมีจักอันก่อ มีจักพวงก่อ
มีสี่ อันนี้แถมสี่สิบบาทนี่
เอาอันที่ห้าแถม
โอ้ เอออันที่หานี่แถม
<laughs>
คนหาบาทฉันขายยังสี่เนาะ
เออเอาแถมโอ้ใจดีอีกซ้ำทั้งแจกทั้งแถม
ยังอันนี้
จะคอยจะคอยก็จะคอย
หลายเอาไป
มาเบิ่งคุณยายแม่ค้า มาขายตาม
ไปลอยดิ
บ้าน แล้วเพิ่นได้หยังมาขายแหน่บุนี่ ได้หยังมาขายแหน่ล่ะนี่
ได้หน่อไม้ได้มันก็หมดแล้วเนาะข้าวต้มนี่มันก็ว่ายังหลาย
โอ้ข้าวต้มมันหยังคือห่อ
ค่อยห่อดิเขา
งามก็ได้บัด
เราเฮ็ดดีคือหยังล่ะมีสม
เออ
เจ้าออกที่
เขาเอิ้นเอิ้นข้าวต้มอิหยังนี่
ข้าวต้มเฮาธรรมดานี่ล่ะ
ต้มคน
ข้าวต้มข้นใส่กล้วย
โคนคือโคน <laughs> น้อยโคนนิดแท้
ก็เฮ็ดนี่แหละเขาเฮ็ดจังซี่ล่ะเขามัก
ฮะ อันอันอันพวง
อันใหญ่ก็มีอันใหญ่ข่อยก็ห่อ
พวงพวงละอันอันจักอันน่ะ
นี่สิบบาท
พวงมีจักอัน
มีหกอัน
หกอันสิบบาท
เออเฮ็ดคือเขาอยู่ที่ตลาดนี่ล่ะ
ขาย
แต่ว่าตลาดน้อยหันก็นี่ดิ
ไปขาย ไปขายไสแหน่นี่
ขายมานี่ล่ะนี่มานี่
นำบ้านเรา
เออมันมันบ่ฮอดไปไกลหรอก
โอ้
เราเฮ็ดเรื่อยๆวันเถอะ
ขายทุกมื้อบ่
ขายเรื่องมือคนกันดำหลายมันก็หาจะบ่มีผู้อยาก
กินข้าว เฮ้ยเหนียวยังไม่จานมากินได้
โอ้ก็ มีหน่อไม้พร้อมบ่
เอาไป
เออ
มี
ซื้อให้
มีหน่อไม้อูหน่อไม้
ให้
อูหน่อไม้
พอไปซื้อว่ามันกินหมดแล้ว
ก็นี่เรามีผักชีลาวเฮานำอูหน่อไม้จังซี่แหล้ว
ถือมา
จังซี่แหล้ว
ไปหามาแต่ไสล่ะหน่อไม้
หน่อไม้อยู่ก่อ
กอปลูกเอาเองซั้นบ่
อืม
โอ้ย
กินมดแรงมดฝนของเรา
เจ้าเจ้าอยู่กับไผแหน่ล่ะคุณยายเจ้า
มดน้ำมัน
อยู่ดังที่ป้อมก็บักหยุดเท่านั้นแหล้ว
บ่ อยู่กับหลาน โอ
เอากับลูกสาว
้ขายมื้อหนึ่ง
ได้หลายบ่เขาปีนี้
ก็พอพอได้แหน่อยู่
อีป้อมกับ กับลูกสาวเรา
ขายมื้อหนึ่งมื้อหนึ่งได้ได้หลายปานใดนี่
โอ้ยได้มื้อละร้อยสองร้อยเท่านั้นล่ะ
โอ้มื้อร้อยสองร้อย
ฉันมีมันก็บ่ได้ไปมันก็บ่ได้มาซุมื้อดินบ่มี
เนี่ย
อืม
บ่ได้มาทุกมื้อ
อืมบ่ได้มาซุมื้อนี่
พอได้อยากได้กิน
แม่ประคุณมาบ่นี่
เด้ อันนี้ผักชีติ
เออผักชีลาวเฮา
โอ้ขายได้มื้อละร้อยสองร้อยพอได้กิน
พอได้กินแล้วมื้อมันบ่ได้มาปานนั้นเด้อันลุง
ที่มือหามือต้องมาเถอะหนึ่ง
มื้อนี้ได้หลายปานใดแล้วมื้อนี้
ได้ สองร้อยสามร้อยเนี่ย
โอ้
เอายังหาเดียว
<laughs> ใครเฮ็ดอันนี้แหม เอ
ไปเฝ้าเด้อ
อเฮ็ดมาขายครับมา
อันอันนั้นผักชีอันนี้สี่สิบเด้อหกสิบนี่
เอามาขายเอาเอง
ที่เจ้าเห็นบ่ อืมอันนี้
นี่แหละครับผู้เฒ่าตามบ้านนอกบ้านนาเราหากินนำ
เออ
บ้านนำช่องพอได้อยากได้กิน
เจ้าจอยแกเราเฮ็ดอันเอาจอยแกขายดีต่อ
พอได้ขาย
ขายบ้านนั้นเรือนนั้นแหน่เรือนนี้แหน่
อืมเรื่องนั้นแม่บ่แห่มาฮอดตะขุมเฮาดีไงหา ไปพุ่นบ่ทันฮอดจักเที่ยดีเลย
เพิ่นว่า ขยันบ่มีวันอดตาย
เออ
หาอยู่ไสก็ได้
อืม
เงินอยู่ทั่วทีป
แม่นอยู่ซื่อ
เพราะจะแรงไข่กันยังว่ามันขึ้นไข่ซัก
อยู่ซุหม้องซุบ่อน